าบริสุทธิ์เหมาะสมที่จะเป็นปะจันนะรองรับบุญใหญ่กันดีแล้วต่อจากนี้ไปเราจะได้พร้อมใจกันประกอบพิธีอูชาข้าวพระกันต่อไปให้ลุกทุกคนนั่งพับเพียบหบรับตาพนมมือขึ้นปำเพร้อมกันใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ นมยังบุตสพพะวะโตอุพพาคนมการังกโรเมะเสห์นามตัสสะพะกวะตโตอระหะโตสันสมาสัมพุทัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธรัตนาพุทธรัตนาธรมมรัตนาธรมมรัตนาสังครัตนาสังคารัตนาญาณรัตนาญาณรัตนาข้าพระพุทธเจ้ารวมใจข้าพระพุทธเจ้ารวมใจบูชาดอกไม้ทูปเทียนบูชาดอกไม้ทูปเทียนแด่บรมพุทธเจ้าแด่บรมพุทธเจ้าในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วชนะ จะประมาณมิได้จะนับจะประมาณมิได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณมิได้จะนับจะประมาณมิได้พุทธารัตนาพุทธารัตนาธรมมารัตนาธรมมารัตนาสังฆารัตนาสังฆารัตนาญาณรัตนาญาณรัตน์ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ พระพุทธเจ้ารวมใจบูชาดอกไม้ทูบเทียนบูชาดอกไม้ทูบเทียนแด่บรมพุทธเจ้าแด่บรมพุทธเจ้าในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้พุทธรัตนะพุทธรัตนะธรรมรัตนะธรรมรัตนะสังครัตนะสังครัตนะญาณรัตนะญาณรัตน พ,พระพุทธเจ้ารวมใจพ,พระพุทธเจ้ารวมใจบูชาดอกไม้ทูบเทียนบูชาดอกไม้ทูบเทียนแด,ด่บรมพุทธเจ้าแด่บรมพุทธเจ้าในนาคตการภา,ายภาคเบื้องหน้าในนาคตการภายภาคเบื้องหน,าน,น้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ราพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าอิมังอิมังสุปปพยัญ,ญชนะ สูปาพยัญชนะสมปันนางสัมปันนางสาลีนางสาลีนางโฉชนางโฉชนางอุตะกังวะรังอุตการวะรังอุตัสสัอุตัสสัธรมมัสสัธัรมัสสงสังขัสสัสังขัสสนิยาเทมานิยาเทมาข้าพระพุทธเจ้ารวมใจข้าพระพุทธเจ้ารวมใจบูชาข้าพระบูชาข้าพระทั้งหวานทั้งค้า ้งหวานทั้งข้าวแด่พรมพุทธเจ้าแด่พรมพุทธเจ้าพุทธารตนาพุทธารตนาธรมมารตนาธรรมารตนาสังคารตนาสังคารตนาญาณรัตนาญาณารตนาครับพระพุทธเจ้าวรวมใจพระพุทธเจ้ารวมใจบูชาข้าพระบูชาข้าพระทั้งหวานทั้งขาวทั้งหวานทั้งขา แด่บรมพุทธเจ้าแด่บรมพุทธเจ้าแด่ดิตการที่ล่วงลับไปแล้วแด่ดิตการที่ล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณมิได้จะนับจะประมาณมิได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แด่ดิตการที่ล่วงลับไปแล้วแด่ดิตการที่ล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณมิได้จะนับจะประมาณมิได้พุทธรัตน์พุทธรัตนะธรมมรัตนะธรมมารัตนะสังฆรัตนะ สังฆารัตนะญาณรัตนะญาณรัตนะข้าพระพุทธเจ้ารวมใจข้าพระพุทธเจ้ารวมใจบูชาข้าพระบูชาข้าพระทั้งหวานทั้งขาวทั้งหวานทั้งขาวแด่บรมพุทธเจ้าแด่บรมพุทธเจ้าในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้พุทธรัตนะพุทธารัตนะธรรม รัตนาธรรมรัตนาสังขารัตนาสังขารัตนาญาณรัตนาญาณรัตนาข้าพระพุทธเจ้ารวมใจข้าพระพุทธเจ้ารวมใจบูชาข้าพระบูชาข้าพระทั้งหวานทั้งขาวทั้งหวานทั้งคาวแด่บรมพุทธเจ้าแด่บรมพุทธเจ้าในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในนา คตการภายภาคเบื <muitas> <arias> ้องหน้าในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทั้งหลายบูชาข้าพระนี้บูชาข้าพระนี้ขอบุญนั้นขอบุญนั้นจงดลบันดาลให้จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ได้ความสุขได้ความสุขได้สำเร็จมากและผลได้สำเร็จมากและ <ผ>ในการปัจจุบันนี้เธอในการปัจจุบันนี้เธอเนพานะปัจ,จัจโยโหตุนพานะปัจ,จัจโยโหตต